สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องยายมง มื้อนี้สิมาเฮ็ดพะโล้ค่ะ เฮ็ดพะโล้ไข่ใส่หมูค่ะ วัตถุดิบก็มี อันนี้เป็นหมูสามชั้นค่ะ ต้ม ต้มสุกพอประมาณ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น ไข่ ไข่ต้มปอกเรียบร้อยค่ะ มีกระเทียม รากผักชี พริกไทย แล้วก็ข่าค่ะ เคี่ยงพะโล้ น้ำตาล อันดับแรกตำพริกไทยค่ะ รากผักชี กระเทียมค่ะ รากผักชี กระเทียม พริกไทยที่ตำไว้ลงไปผัดค่ะ ตักขึ้นไว้ค่ะ
นั่นแล่นไปแล้วสิมีของใหม่
เอาน้ำตาลลงไปเคี่ยวค่ะ น้ำตาลแดงค่ะ บ่มีน้ำตาลปี๊บพี่น้อง เดี๋ยวผัดน้ำตาลให้เหลืองค่ะ
น้ำเสียบ
พอน้ำตาลเป็นฟอง เอาหมูลงไปผัดเลยค่ะ เติมน้ำไปนิดหน่อยค่ะ
โอ้ยบ่ไป
เริ่มปรุงเครื่องค่ะ เอาพริก พริกไทยที่ตักขึ้นไว้ กระเทียมที่ผัดไว้แล้วลงไปเลยค่ะ เติมซอสค่ะ ซอสปรุงรส ซอสหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ข่าลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เครื่องพะโล้จ้ะพี่น้อง เครื่องพะโล้ มันเป็นผงพะโล้ค่ะ เติมน้ำลงไปอีกค่ะ สูตรนี้คั่วน้ำตาลสิ สิบ่ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ไข่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำอีกเล็กน้อยค่ะ เติมเกลืออีกเล็กน้อยค่ะ ตักฟองออกค่ะ ไปอีกใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง เฮ็ดพะโล้มือสมัครเล่นเด้อพี่น้องเด้อ ปิดเตาค่ะ แล้วแล้วจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง กับพะโล้ร้อนๆค่ะแซ่บๆยามเที่ยงค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายมงก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ